ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน B2 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home ค่ะวันนี้ดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์มาพบกันเช่นเดิมนะคะวันนี้เป็นวันอังคารเราก็จะมาติดตามเรื่องราวเศรษฐกิจรอบโลกรอบไทยกันกับท่านอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรและประธานสภาพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะตอนนี้คนกำลังจับตามองเศรษฐกิจเมื่อสัปดาห์ก่อนเราก็คุยกันไปว่าคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยว่าเศรษฐกิจเราย่ำแย่อาจารย์ก็บอกว่า มันก็แย่แหละแต่ว่ามันก็ยังพอจะมีความหวังอยู่บ้าง <laughs> ใช่ไหมคะอาจารย์เราก็ต้องมีความหวังนะ
คือ ต้องปรับตัวครับมีอะไรที่ต้อง
ต้องปรับตัว
เยอะครับ
ใช่ค่ะเรื่องของแรงงานนะที่อาจารย์เคยพูดไปเรื่องของแรงงานก็ต้องปรับตัวเรื่องของพลังงานต้องเตรียมรับมือกันไว้ให้ดีด้วยเหมือนกันทีนี้ตอนนี้ดู ความกังวลใจที่สุดอีกว่าน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาชายแดนเศรษฐกิจก็ส่วนหนึ่งแต่ปัญหาชายแดนก็ส่วนหนึ่งซึ่งดูเหมือนกับว่า ทะเลาะกันสองฝ่าย หลายๆประเทศอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของเราสองประเทศกันมากนักก็ได้เพราะว่าเขาเหมือนกับเพื่อนบ้านทะเลาะกันทั่วไปแต่ว่าถ้ามันมียักษ์ใหญ่ประเทศยักษ์ใหญ่เข้ามาร่วมด้วยเช่น อเมริกามาร่วมด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าจะหนุนหลังใครดูเหมือนกับพยายามจะทำเป็นคนกลางมาไกล่เกลี่ยแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วหลายคนก็บอกว่าจริงๆอเมริกาเขาตั้งใจจะใช้ กัมพูชา เป็นเครื่องมือนู้นนี้นั้นโน้นอยู่แล้ว แบบเหมือนกับเป็นทาสผู้จงรักภักดีของอเมริกาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับเรานี่เขายังไม่ค่อยไว้ใจมันเป็นจริงหรือเปล่าคะอาจารย์มันดู สถานภาพความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับกัมพูชา แน่นแฟ้นกว่าไทยสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าตอบสั้นๆก็ใช่นะครับแต่ว่าต้องขยายความไปกว่านี้ผมคิดว่า
อืม
ในภาพใหญ่เนี่ยนะครับเราจะมองว่าปัญหาชายแดนกับกัมพูชาคือปัญหาชายแดนกับกัมพูชา
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ามันมีมิติของ ภูมิรัฐศาสตร์เป็นภาพใหญ่กว่านั้นเยอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่ได้ต้องการมาเป็นคนกลาง
อืม
ครับเขาต้องการจะ ได้ชื่อเสียงที่มาเป็นคนที่สร้างสันติภาพ
ค่ะ
นะครับ โดยถ้าจำได้เนี่ยตอนที่มีการเริ่มต่อสู้กันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยทรัมป์เขาก็ประกาศขู่เลยว่าต้องหยุดยิงถ้าไม่หยุดยิงเขาจะไม่ยอมเจรจาข้อตกลงการค้าด้วยกับทั้งสองประเทศ
ค่ะ
ในที่สุดก็มีการหยุดยิงจริงๆแล้วก็มีตอนที่ มีการประชุมอาเซียน ประชุมสุดยอดอาเซียนวันที่ 26 ตุลาเนี่ย ก็ได้มีการ ลงนามในปฏิญญานะครับลงนามในปฏิญญา ซึ่งในปฏิญญานั้นเนี่ยมันมีกระบวนการ 4 ขั้นตอนไปสู่ การมีสันติภาพ ปฏิญญานั้นเขียนว่า Joint Declaration เป็นปฏิญญาที่มีการ แถลงเหมือนกับเป็นการปฏิญญาร่วมระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาชื่อมันอย่างนั้น
ค่ะ
ทางทรัมป์เรียกว่าเป็นปฏิญญาแห่งสันติภาพ
ค่ะ
ครับแล้วก็เรียกกันติดปากทางฝ่ายทั้งแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีอันวาก็เรียกว่า Kuala Lumpur Peace Accord
ค่ะ
แต่ชื่อจริงมันไม่ใช่นะครับแต่มันสะท้อนให้เห็นว่าทางทรัมป์เนี่ยตีความว่าอันนี้มันเป็น Peace Accord
อืม
เป็นปฏิญญา แห่งสันติภาพเพื่อสันติภาพ ฝ่ายไทยเนี่ยเข้าใจว่าตอนนั้นก็ไม่ยอมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นปฏิญญาที่บอกว่ามีขั้นตอนประมาณ4ขั้นตอนที่จะต้อง นำไปสู่สันติภาพ เช่น
ค่ะ
ไปจัดการกับทุ่นระเบิดร่วมกัน
ค่ะ
เช่นปักปันเขตแดน ใช่ไหมครับ เช่นเรื่องปราบสแกมเมอร์
อือหือ
เนี่ยนะครับ แล้วก็ถอนอาวุธขนาดใหญ่
ค่ะ
นี่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่าอย่างที่ว่าฐานไทยเราไปเหยียบกับระเบิดซึ่งเป็นกับระเบิดที่เราบอกเลยว่าเป็นกับระเบิดที่ทางกัมพูชาวางใหม่ เราก็บอกเราต้องการที่จะระงับเราไม่ได้ถอนตัวนะแต่เราระงับ การเข้าร่วมไอ้ Peace Accord อันนี้
ค่ะ
ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมมาว่าเราเนี่ย พอออกไปแล้วเนี่ยอเมริกาจะ ยุติการเจรจาการค้ากับเราหรือเปล่า
ค่ะ
ส่วนกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอันนี้เลยสังเกตนะช่วงที่ผ่านมาเขาเงียบไม่ต้องพูดอะไรสักคำแต่ฝ่ายเราต้องออกมาอธิบาย
อืม
ทุกวันวันละ 2-3 ครั้ง เพราะว่าเขามีข้อตกลงการค้าไปแล้ว แต่เราไม่มีข้อตกลงการค้างั้นประเด็นของเราก็คือว่าเรายังไม่ได้มีข้อตกลงการค้าแล้วเราต้องการที่จะเจรจาแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเจรจากับเราหรือเปล่า
ค่ะ
ไอ้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันคราวนี้คำถามก็คือว่า ในช่วงเนี้ยในช่วงเนี้ย เราก็จะดูภาพเป็นแบบนี้ นะครับแต่ผมอยากจะให้มองในภาพใหญ่อีกนิดนึงก็คือ โดย บนพื้นฐานของบทวิเคราะห์อันหนึ่งที่น่าสนใจมากของ นิเคอิเอเชีย
อืม
ครับบทความอันนี้เขียนบอกว่า มีชื่อว่า US sees Cambodia Hun Manet as potential partner in Indo-Pacific นี่เป็นบทความที่ลงวันที่
ค่ะ
23 พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ดูใครอยากจะไปอ่านบทความจริงก็ได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสรุปให้ฟังว่าเขาเขียนว่ายังไงแต่ชื่อมันคือบอกว่าอเมริกาเนี่ยมองว่ากัมพูชา ว่าผู้นำของกัมพูชาคือฮุนมาเน็ตเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นหุ้นส่วนของอเมริกาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
ค่ะ
บทความก็เริ่มต้นนี้ว่าโอเคตอนที่ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีทุกประเทศตอนต้นปีตอนเดือนเมษายนเนี่ยกัมพูชาโดนหนักกว่าคนอื่นนะโดน 49% เรายังโดน 39 คนอื่นก็โดนแตกต่างกันไป ที่กัมพูชาโดนตอนนั้นมากขนาดนั้นตอนนั้นก็เพราะว่าจริงๆแล้วกัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ส่งผ่าน สวมสิทธิ์สินค้าจากจีนมาสหรัฐมากที่สุดเลยอเมริกาบอกว่าไม่ได้
อ่าอืม
ตอนนั้นเนี่ยมองได้ว่าโอ้โหสหรัฐอัดกัมพูชาแรงมาก นะครับแล้วก็เรื่องสแกมเมอร์ก็อัดกัมพูชาแรงมากคราวนี้คำถ้าโดนอัดอย่างนี้แล้วทำไมจะบอกว่าเป็น
ค่ะ
potential partner ได้ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝ่ายอเมริกาเนี่ยในอีกขาหนึ่งก็มองว่า นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ย อาจจะไม่เหมือนคุณพ่อเขา ที่เป็นคนที่
ค่ะ
จริงๆก็คือเปิดโอกาสให้จีนเข้ามามีบทบาทมากในกัมพูชา
อืมค่ะ
คิดว่าลูกเนี่ยไม่เหมือนพ่อ
ค่ะ
ลูกเนี่ยไม่เหมือนพ่อเพราะว่าเรียน จบที่อเมริกา
ค่ะ
โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ทั้งมหาลัยนิวยอร์ก
ค่ะ
แล้วก็ดูท่าทีจริงๆตอนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วฮุนมาเน็ตก็ตอบสนองทรัมป์ค่อนข้างดีมาก นะครับ
อืม
ทั้งในการเซ็นข้อตกลงการค้าซึ่งถ้าใครไปอ่านในรายละเอียดเนี่ยข้อตกลงการค้าเนี่ยโอ้โหเอียงเข้าข้างอเมริกามหาศาล
สุดๆอ่าอ่าค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราทราบฮุนมาเน็ตก็เอาใจทรัมป์บอกว่าจะเสนอชื่อทรัมป์ให้ได้รางวัลโนเบล
ค่ะ
ครับมันมีเกร็ดอีกอันหนึ่งก็คือว่ารู้หรือเปล่าว่ากัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่จนมากกว่าเราเยอะนะจนมากกว่าเราเยอะเลยเนี่ย ไปจ้างล็อบบี้อิส นะครับไปจ้างล็อบบี้อิส ราคาสูงถึง 38,000 เหรียญต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือน
เอาเงินสแกมเมอร์เนี่ยเหรอคะพี่จ้าง
ไม่รู้ล่ะแต่คราวนี้ถึงแม้จะโดนอัดเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็ยัง คืออเมริกาเหมือนกับยังเห็นคุณค่าของกัมพูชา คุณค่าที่ว่านี่คืออะไรผมคิดว่าอันที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ ฐานทัพเรือ
ค่ะเข้าใจ
ซึ่งที่กัมพูชาเนี่ยถ้าเราดูถอยหลังกลับไปจะรู้ว่า
อืม
มีฐานทัพเรือสำคัญคือฐานทัพเรือรีม
ค่ะ
ฐานเรือรีมเนี่ยเป็นฐานทัพเรือซึ่งเมื่อประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วอาจจะ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย อาจจะไม่ถึงโทษอาจจะจำตัว วันที่คลาดเคลื่อนเนี่ย แต่เป็น ท่าเรือซึ่งจีนเนี่ยมาปรับปรุงจนกลายเป็นท่าเรือใหญ่มากเลยแล้วก็มีเรือรบของจีนเนี่ยไปอยู่ด้วยซึ่งอเมริกาไม่พอใจมากเพราะว่าท่าเรือเนี่ยมันจะ
ค่ะ
มีมูลค่าสูงมากเลยในเชิงของยุทธศาสตร์ทางการทหารเพราะว่าจะทำให้ออกมา
อืม
สู้รบที่ออกเอาเรือออกมาที่ทะเลจีนตอน
เรื่องจีนใต้ง่ายขึ้นค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ การนำของฮุนมาเนตนายกฮุนมาเนตก็คือว่า เปิดโอกาสให้ อเมริกาเอาเรือรบของอเมริกาเนี่ยไปเทียบท่า ที่สีหนุกวิล
อืมค่ะ
ห่างจากรีมนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วอเมริกาก็พอใจอย่างมากที่สามารถที่จะเอาเรือรบของอเมริกาเนี่ยเรือพิฆาตอเมริกาเนี่ยไปจอดตรงนั้นได้แล้วอเมริกาก็พยายามจะเรียกร้องจะ อยากจะ เข้าไปใช้ ผมเข้าใจว่านะ
อืมแปลกเนาะ
เรือรีม ท่าเรือรีม
มีประเทศไหนที่อยากให้ตัวเองเป็นสมให้ประเทศตัวเองเป็นสมรภูมิรบ ของสองอย่างสองฝ่ายบ้างเนี่ย
คือ
เอามายันกันไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
มันมีความจำเป็นยันกันไว้เพราะว่าสิ่งที่กัมพูชาทำไม่ใช่ไม่ได้แปลกใช่ไหมครับ
อืม อืม
อเมริกามีฐานทัพอยู่ที่เกาหลีใต้ อเมริกามีฐานทัพอยู่ที่ ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าพูดแต่ละประเทศเขามองว่าภัยคุกคามความมั่นคงของ
ไม่แต่เขาไม่ได้มีไม่ได้จีนหรือรัสเซียกับอเมริกาก็ไม่ได้มีฐานทัพอยู่ประเทศเดียวกันไม่ใช่เหรออาจารย์
ใช่ไงแต่ว่า
มัน
ก็เล่าให้ฟังใช่ว่าเขา
มีด้วยเหรอ
มีความ ไม่ใช่บอกว่า สิ่งที่กัมพูชาทำเป็นเรื่องแปลกไงจริงๆแล้วน้อยกว่าที่เกิดขึ้นอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับน้อยกว่าที่เกาหลี และล่าสุดแม้กระทั่งฟิลิปปินส์เองก็ต้องเปิดฐานทัพให้อเมริกาเพื่อจะขานจีนฉะนั้นตัวอย่างที่ชัดเจนและใกล้เคียง กัมพูชามากที่สุดจริงๆคือฟิลิปปินส์
อืม
ที่มีเรือของจีนเนี่ยเข้ามาละเมิด น่านน้ำของฟิลิปปินส์ตามที่ฟิลิปปินส์อ้างเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ฝ่ายฟิลิปปินส์ถึงขนาดตอนหลังซึ่งตอนเดิมทีเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นฐานทัพของอเมริกา เมื่อหลายสิบปีมาแล้วแล้วก็จริงๆไล่ฐานอเมริกาออกไปแล้วต้องเชิญกลับมาใหม่ ครับคือเล่าให้ฟังว่า
คือจีน อืมก็กำลังสงสัยว่าแต่กัมพูชาเองก็ลูก เป็นลูกไล่จีนมานานมากเหมือนกันนะอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นไงครับผมคิดว่าผมถึงบอกว่าไอ้เรื่อง ถ้าเราจะมองว่าปัญหาของเรากับกัมพูชาเป็นปัญหาชายแดนเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ชายแดน
มันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้น
มิติของ ภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งฝ่ายไทยเนี่ย จะผมคิดว่าจะต้องรับรู้ด้วยนะครับถ้าเรามองปัญหานี้เป็นปัญหาชายแดนเนี่ยเราจะมองผิด เราจะมองไม่ครบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ตกใจเพิ่งมาเห็นตอนบทความนี้หรือเปล่าจริงๆถ้าเป็นฝ่ายที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดจะเห็นว่า ตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วตอนนั้นก็ได้ส่ง รัฐมนตรีกลาโหม ของอเมริกาในพลลอยด์ออสตินเนี่ย มาเยือน กัมพูชาซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการ เป็นผมคิดว่าเป็นการเยือนที่สำคัญมากมันการส่งสัญญาณส่งสัญญาณชัดเจนเลย ตอนนั้นเนี่ยนายลอยด์ออสตินมาทั้งกับพร้อมกับผู้อำนวยการ AID ของสหรัฐเลยเพื่อจะเข้ามาบอกโอเคเขาอยากจะฟื้นฟู ความสัมพันธ์จนกระทั่งล่าสุดเราเห็นนะครับว่าตอนหลังเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยต้นเดือนเนี้ยโทษต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยอเมริกาประกาศแล้วว่าตอนนี้จะไม่ ห้ามการขายอาวุธให้กัมพูชา อเมริกาจะเพิ่มทุนให้ทหารกัมพูชามาเรียนที่เวสต์พอยต์ อเมริกาจะกลับมาซ้อมรบกับกัมพูชาอีกครับ
อ๋อเอาละงั้นต้องติดตามกันต่อไปนี่ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะอาจารย์พูดถึงว่าหลายๆประเทศที่อเมริกาเขาหนุนหลังอยู่นี่ก็ในที่สุดก็เติบโตรวดเร็วเข้มแข็งเหมือนกันนะคะอาจารย์เราก็ต้องดูกันให้ดีเหมือนกันเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าให้อาจารย์มาวิเคราะห์กลยุทธ์ หรือว่ายุทธศาสตร์กันต่อไปว่าประเทศเราจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์อาจารย์ดร.ศุภวุฒิ
ครับ
สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะอาจารย์กำลังจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับใหม่ล่าสุดอยู่ด้วยเหมือนกันเนี่ยต้องมาดูทิศทางในอนาคตว่า ทางสภาพัฒน์จะมองประเทศไทยควรจะต้องเดินหน้าอย่างไรวันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์แล้วนะคะลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนวันพรุ่งนี้มาคุยกันเรื่องของสมุนไพรไทยกันบ้างวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์